ครับสวัสดีเจิบเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสเดือนพฤษภาคมนะฮะทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้ปิดเป็นแท่งเขียวนะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าทองคำจะปิดเป็นแท่งแดงแบบชัดเจนแล้วนะฮะทองคำนั้นจะหลอกเราหรือเปล่าว่าตอนแรกว่าจะกลายเป็นขาขึ้นหรือว่าสัปดาห์ผ่านมานั้นอาจจะเป็น false signal ทองคำถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดแดงสัปดาห์หน้าจะบ่งบอกอะไรคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนเคลียร์และฟันธงครับ ครับสวัสดีเจิบเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสพฤษภาคมนะฮะตอนนี้เราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายสามบ่ายสองโมงแล้วนะฮะทองคำนั้นตอนนี้นะฮะรายสัปดาห์เริ่มที่จะปิดเป็นแท่งแดงแล้วนะฮะบ่งบอกว่าบริเวณแนวต้านด้านบนลูกศรสีแดงตามวงกลมสีเหลืองทั้งสองวงนะฮะมองว่าแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะฮะคาดว่าวันศุกร์หรรษาคืนพรุ่งนี้เนี่ยทองคำเนี่ยอาจจะมาปิดจบที่บริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยนะถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ทองคำปิดแดงฮะก็จะบ่งบอกสัญญาณอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยฮะเมื่อเรามาดูไอ้สายด้านล่างเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีเหลืองลูกศรสีขาวทั้งสองวงสีเหลืองนั้นและลูกศรสีขาวนั้นบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำในรายสัปดาห์ได้เกิดการขัดแย้งระหว่างกราฟและ indicator อาร์ เอส ไอ นะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ นั้นกำลังจะทำของสัญญาณสัญญาณ bearish divergence นั่นเองคือกราฟมียกฐานที่สูงขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอ นั้นมี lower low ที่ต่ำกันมองว่าสัปดาห์นี้ถ้าเกิดปิดเป็นแท่งแดงสัปดาห์หน้า rebound ทางทีมเราจะขายอย่างเดียวครับขอย้ำว่าจะขายอย่างเดียวเป้าในการขายนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณฮะถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ปิดแดงนะฮะ แมค ดี นะฮะ ซึ่งเราแล้วก็ histogram นะฮะก็จะโผล่ออกมาได้เลยบ่งบอกว่าทางกราฟเทคนิคนั้นทั้ง แมค ดี และ เอส ไอ นั้นทองคำอาจจะมีการปรับฐานแบบรุนแรงฉะนั้นสัปดาห์หน้าทางทีมเราถ้าเกิด rebound ขึ้นไปจะเปิดขายครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่สองนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นทำ channel ไว้นะฮะเส้นบนเป็นแนวต้านเส้นสีแดงนะฮะส่วนเส้นลับแรกล่างสุดนะฮะจะเป็นเส้นสีเหลืองนะฮะมองว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดสัปดาห์นี้เนี่ยหลุดบริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนลงมาได้นะฮะเป้าสุดท้ายเลยนะฮะที่ทองคำสัปดาห์นี้จะสามารถลงมาทดสอบได้นะฮะจะอยู่ที่บริเวณฟังดีนะฮะสองสามศูนย์เก้าครับบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยเป้าสุดท้ายในการรายสัปดาห์ทองคำจะสามารถลงมาทดสอบได้นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้า เหรียญต่อทรอยออนมองว่าสัปดาห์นี้มีการเป้าลงต่ำสุดอยู่ที่ สอ สามศูนย์เก้า นะฮะและคาดว่าสัปดาห์หน้านั้นน่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะเพื่อสับขาหลอกนักลงทุนนะฮะน่าจะขึ้นไปเกือบชนบริเวณเส้นสีแดงนะฮะทางทีมเรานะขอย้ำนะฮะว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดแดงสัปดาห์หน้า rebound ทางทีมเราจะเปิดขายนะฮะและก็เป้านะฮะในการลงสูงสุดของทางทีมเราที่คาดการไว้นะฮะในการปรับฐานครั้งนี้นะฮะขอย้ำว่าทองคำนั้นยังไม่ใช่ขาลงนะแต่ว่าเป็นการปรับฐานชุดใหญ่นั่นเองฮะเป้าในการปรับฐานชุดใหญ่แบบสุดๆของรายสัปดาห์นะอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับ ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นเห็นไหมครับว่าวันสองวันสามวันนี้ทองคำได้ปิดเป็นแท่งแดงนะฮะบ่งบอกว่าแรงซื้อที่วันก่อนขึ้นไปสูงสุดบริเวณ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนนั้นจะเป็นแรงซื้อหลอกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเมื่อชนแล้วไม่ผ่านแล้วก็มีแท่งแดงเป็นอีกาสามแท่งปิดลงมาแล้วนะฮะบ่งบอกว่าแนวรับสำคัญของคุณทองคำราย day นั้น ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะฮะอาจจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้มาอาจจะมีเด้งขอย้ำว่า สองสามสามเจ็ด บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้มาอาจจะมีเด้งนะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำนั้น เด้งไปไม่ผ่านแถวบริเวณ สองพัน สามร้อยเก้าสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนนะฮะทองคำก็น่าจะลงต่อเป้าในการลงปรับฐานในราย day นั้นใกล้ๆนะสัปดาห์หน้าฮะจะอยู่ที่บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนตามวงกลมสีฟ้าลูกศรสีฟ้าทั้งสามวงนะฮะและเมื่อเราขีดเส้น trend line สีแดงสีองศานั้นจะประจวบเหมาะกันพอดีที่จะมาตัดเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในราย day อยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนมองว่า สองสองแปดห้า แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำอย่างยิ่งยวดถ้าเกิดหลุด สองสองแปดห้า ทองคำก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆครับฟันธงเลยครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพที่สองนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามและบ่งบอกว่าทองคำราย day นั้นตอนนี้ได้หลุดเส้นแนวรับเส้นสีแดงซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของทองคำมาอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ spot สองพันสามร้อยหกสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะมองว่าเป้าใกล้ๆนะฮะก็จะลงไปสัมผัสอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนถ้าเกิด สองสามสามแปด หลุดลงมานะฮะเป้าในวันนี้นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสี่ เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะแต่ว่าอาจจะมีไส้ยาวๆนะฮะอาจจะลงกระชากลากแรงเพื่อให้พอร์ตแตกนะฮะได้ถึงบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซึ่งเป็นแนวรับเก่า แนวสำคัญของทองคำเมื่อก่อนที่ผ่านมานะฮะมองว่าวันนี้นั้นถ้าเกิดปิดเป็นแท่งแดงบ่งบอกว่าทองคำได้หลุดเส้น trend line สำคัญของราย day นะฮะซึ่งเป็นแนวรับแท่งเทียนถึงหลายสิบแท่งเลยนะฮะบ่งบอกว่าเป้าในใกล้ๆนะฮะในการลงขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ range สองพันสามร้อย สามสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนเป้าสุดท้ายวันนี้จะอยู่ที่ range สองพันสามร้อยสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำนะครับรายสี่ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเราแบ่งเป็นสามเส้นด้วยกันนะฮะเส้นสีฟ้าสีเหลืองและสีขาวตอนนี้พอดีเป๊ะเลยนะฮะทองคำได้ลงมาทดสอบที่ range สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์และมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะฮะมองว่าหลายๆท่านถามมาว่าเป้า rebound สูงสุดได้อยู่บริเวณไหนทางทีมเราเลยบอกว่าแนวนี้นะฮะอยู่ที่ range สองพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ สองสี่หนึ่งสอง เป็นเป้าการ rebound สูงสุดนะฮะถ้ามานะทางทีมเรานะจะเสี่ยงเปิดชนะฝั่งขายนะแต่คาดว่าสัปดาห์นี้ไม่น่าจะมาฮะน่าจะเป็นสัปดาห์หน้ามากกว่าวันจันทร์อังคารนะเปิดตลาดมาถ้าเกิด rebound ถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ทางทีมเรานะฮะจะเปิดชนะฝั่งขายแบบเต็มพิกัดเต็ม max เลยนะฮะและถ้าเกิดวันค่ำคืนนี้ฮะหลุดบริเวณ สองสามห้าแปด ลงมาได้นะฮะทองคำเป้าถัดไปของคุณทองคำในการทดสอบนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีขาวครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะซึ่งเป็นแนวรับภูเขาทั้งสอง สาม สี่ลูกของทางทีมเราที่ดูไว้นะฮะมองว่าค่ำคืนนี้นะฮะสองสามสองเจ็ดลงมาน่าจะมีเด้งนะฮะทำ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างครับเพื่อทำกำไรกันทุกๆคนครับฟันธงครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำนะครับรายสี่ชั่วโมงภาพที่สองนะครับภาพนี้เนี่ยทางทีมเรากด shift control คู่ขนานบริเวณเส้นสีแดงทั้งสองเส้นนะฮะมองว่าแนวต้านสำคัญในรายสี่ชั่วโมงนั้นจะอยู่ที่บริเวณเส้นสีแดงครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะ เมื่อเรากด shift control ลงมานะฮะก็จะได้เป้าในการลงนะฮะประจวบเหมาะกับการวัดภูเขาน้ำแข็งนะฮะบริเวณสีขาวนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นเป้าพอดีเป๊ะเมื่อกด shift control เส้นสีแดงคู่ขนานลงมานะฮะจะได้เป้าการลงอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ มองว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ นะฮะอยู่ในโซนของสัญญาณของสัญญาณหมีหรือว่าสัญญาณ bearish momentum เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วน แมค ดี เช่นเดียวกันฮะได้อยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ histogram นะฮะกำลังทำงานเป็นการปรับฐานเป็นการชะลอตัวของการของกราฟนะฮะเป็นการปรับฐานชุดใหญ่นะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นถ้าเกิด rebound ขึ้นไปเต็มที่นะฮะทางทีมเรานะฮะคาดว่าจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้มาทางทีมเราก็จะเปิดชนะฝั่งขายครับ ถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ